ฮะ
หลังก็เท่านี้ไม่พอ
พอ เดี๋ยวจะออกให้
เนี่ยอยากจะไปอยากจะไปอยู่บ้านแล้วเนี่ยนึกอยู่เนี่ย
ไม่ไปไม่ได้แล้วต้องอยู่ที่นี่อายุครบร้อยปีก่อน
กลัวบ้านจะพังเอาสิ
จังนั้นเดี๋ยวจะไปทำให้ใหม่อย่างดี ใหม่ก็นะ หืม
ก็
จะให้เหรอ
นับ
ฮะ
ดูตังค์มีเท่าไหร่
เหรอนึกว่าจะให้ฉัน ให้ไหมนะ
เป็นนับลืมไปแล้วแม่
เออ
จะจะไม่มาแล้วไปที่นี่ไม่มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เคยอยู่บ้านไม่พังหมดไปแล้ว
เหรอ จะไปที่นี่จะไม่มาแล้ว
ก็อยู่บ้าน
บ้านไหนอ่ะ
ฮะ
จะไปอยู่บ้านไหน
ก็บ้านกูสิ
เหรอจะไปที่นี่จะไม่มาแล้ว
กลัวจะ กลัวจะบ้านพังอีกเลอะเทอะอะไรต่ออะไรทั้งนั้นเนี่ย
เหรอ เหรอ เหรอทางนั้นก็ไม่ให้ไปก็ไปแล้วจะไม่มา ยังไม่ให้ไป
นี่ อะไรลืมไปแล้ว
โอ้โห ลืมไปแล้ว จะนับเอาไปไหนแล้ว
จะนับดูที่ว่ามันมีเท่าไหร่แล้ว
เหรอ
จะยังอยู่บ้านจะไม่มา
เหรอจะยังอยู่บ้านจะไม่มา ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่อยู่บ้านดูแลบ้านมั่งสิพัง
แล้วจะไปอยู่กับ
เดี๋ยวไม่มีบ้านอยู่อีก
เหรอจะไปอยู่กับใครแล้วที่บ้านอ่ะ
คนเดียว
คนเดียวอยู่ได้เหรอ
อยู่ใกล้พวกใกล้พวกเด็กๆ
เด็กไหนอ่ะ มีเด็กๆด้วยเหรอ
ก็มีพวกไข่ก็พวกอีลุนพวก
เออ
แต่อี เนี่ย
ใครอ่ะกยีแตนเขาอยู่เนี่ยบ้านเขาอยู่เนี่ย
อีซิบ
เนี่ยพวกนั้นตายไปหมดแล้ว <laughs> จะไปอยู่กับเขาไม่ได้พวกยีลุนยีซิมก็ตายไปหมดไปแล้วไปอยู่ไม่ได้ต้องอยู่กับยีแตนที่นี่
ใครตายอ่ะ
พวกยีลุนยีซิมอะไรเนี่ยเขาตายไปหมดแล้ว
บ้า
ฮะ
บ้า
ทำไมอ่ะ
มันตายตัวที่ไหนแล้ว
เหลืออืมไม่ได้ลักไม่ให้ไปอยู่กับพวกเขา
จะนับดูที่ว่าจะมีเท่าไหร่เนี่ย
เหลือ
หนึ่ง
อืม ฉันนับให้ไหมแล้ว
สอง
ยาย
อืม
ฉันนับให้ไหมแล้ว มาจะนับให้ไหม จะนับให้เออ
แล้วเราไปถามลูก
เออ หนึ่งพัน เออสองพันแม่จะไปไม่มาฉันเรียกกู
สองพันเหรอ
เออ สองพันสี่ร้อยอ่ะ แล้วอยู่ตรงไหนอีก
อีนี่สองพันเหรอ
เออ
เดี๋ยว
อืม อืมจะไปใช่แก้วแล้ว
นี่สองพัน
เออสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะอีนี่เป็นสามพัน
อ่า ฮะ
อีนี้พันหนึ่ง อีกพันหนึ่ง
นี่พันเหรอ
เออเนี่ยรวมเนี่ยพันหนึ่งเป็นสามพัน
เนี่ยนะเป็นสามพันเหรอ
เออรวมอีนี่รวมนี่เป็นสามพัน
อะไรวะ
อ่าส่วนพันสามพันสอง
อะไรอ่ะ
สามพันสอง จะไม่มีแค่นี้ไง
ผมจะเอาเท่าไหร่แล้วเอาที่ไหนมาแล้ว
เหลือเออสามพันสองในกระเป๋ายังมีอีกไหม
ฮะ
เอ๊ะสตังค์ไม่มีนามีแค่นี้นะ
ใช้มั่งอะไรมั่งกินมั่ง
เหรอโอ้ใช้มั่งกินมั่งซื้อทุกวันเลยเหรอ ฮะ
ฮ่า
อืมเก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วยาย
เจ๊จับไปฝากก็สิ
จะไปฝากเหรอเอามา จะไปฝากให้ จะไปฝากที่แก้วมาหวานเนี่ยจะไปฝากหวานฉันเลย
แปด เก้า นับนี้ที่มันมันไหลหนึ่งนับที่
สามพันสอง อ่ามี
เดี๋ยว
ทั้งหมดมีสามพันสอง
เอาเอาให้เพื่อนเพื่อนอ่านไป
อ่าสองพัน สองพันสองพันห้าสองพันหกสองพันเจ็ดสองพันแปดสองพันเก้าสามพันสามพันสอง
สามพันสองเหรอ
เออ
จะเอาไปฝากไว้
ให้ฉันไปฝากไหมแล้ว
ไปฝากที่โน่น
ที่ไหนอ่ะ
บ้านเราดิ
บ้านเรา
เท่าไหร่นะสามพันสอง
สามพันสอง แล้วจะไปแล้วจะไปยังไงเนี่ยจะไปบ้านเราอ่ะ
ไม่ อะไรสามพันใบละพันก็มีนะเนี่ย
กับใบละพันกันเนี่ยสองใบก็สองพันเนี่ย
อืม
เออ
เนี่ย
ก็สองใบสองใบก็สองพันนะ
อืมอืมก็ก่อนเถอะ
เออ เออเก็บอ่ะ
จะจวนจะไปบ้านแล้วเนี่ยจะไปอยู่บ้านแล้ว
จะไปอยู่บ้านแล้วยังไม่ให้ไปอะไปไม่ได้แล้วต้องอยู่กับฉัน เนาะ
ฮะ
ไม่ให้ไปอะต้องอยู่กับฉันก่อนเนาะ ฮะ ว่าไง
อยู่บ้านดูแลบ้านพังจะไม่มีบ้านอยู่อีก
เหลือไม่ต้องกลัวกับบ้านเราต้องสองหลังเนี่ย
ฮะ
บ้านเราต้องสองหลังเนี่ยไปกลัวแล้วไม่มีบ้านอยู่เหรอ เออ อืม
จะปลูกอีกสิ
ฮะ อะไรนะ
กะจะปลูกไป
จะปลูกใหม่อีก
เออพวกเก่ามันจะพังแล้วมั้ง
เหรอจะปลูกบ้านใหม่แก้วอือ
ปลูกก็ปลูกไปไม่ใหญ่ไปโตไปดูก่อนไปดูก่อน
เหรออือหือ
อะไรก็ต้องปลูกใหม่อีกกูต้องจะไปอยู่ไหนอ่ะไม่ปลูกอ่ะ
เหรอ ก็เนี่ยอยู่เนี่ย
อ้าวอยู่ได้จะแต่เท่าเหรอ
ได้ <laughs> ก็บ้านเราเนี่ย
อืม
เอออาการนะคะ
ไม่ แต่นั่น เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ไม่มีบ้านอยู่อีก
ตอนนี้ยังไม่แก่ใช่ไหม
มันก็แก่แล้วเนี่ย
เหรอ อืมก็บ้านก็อยู่เนี่ย
ไม่ดูแลบ้านซ่อมแซมบ้านจะไม่มีบ้านอยู่บ้านพังอ่ะ
เหรอ จะไปซ่อมแซมบ้านแก้ว
ไปดูซ่อมแซมตรงนู้นตรงนี้สิ
อืม
แล้ว